ใส่หมวกก็ยังแตก
ดีจ้า นี่ไม่แตกเลย
ใครอ่ะอ๋อ
นั่นไหน
ทำไมอ่ะไม่งงผู้หญิงทำไมม้าไม่แตกอ่ะ
แต่พี่ยังแตกเป็น
ก็พี่กุ๊กยังมาแตกเลย
ไม่ดูดิ
พี่กุ๊กไง
เยอะกว่าไง
ที่ไบร์ทเรียกพี่กุ๊กมาแตกอ่ะ
เขาหนากว่าของน้องเขาหนากว่า
ของน้องหนากว่า
มันเป็นแฉกเป็นแฉกอยู่อ่ะ
มันแตก เอ้ยแต่มันก็
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยธรรมชาติ
เอ้ยอย่างนี้ได้
แต่ถ้าแตกแล้วแบบเถิกๆอะ
ไม่โอเค
ไม่ work แล้วนะ
ไว้1 ปีที่แล้วงานไหนอ่ะ1 ปีที่แล้วงานไหน
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
พี่ว่าต้องไปเที่ยวแน่เลยวะ ต้องเป็นลำเดียวกันแน่เลยวะ
กระบี่เหรอ
แล้วคุณป้าคนนั้นทำไงนะ
อ่า
ซุปที่จะพูดในร้านจะตกใจอะไรวะงงว่ะ
อ๋อนี่ตื่นตัวกันเลยเหรอ
เป็น
ตดเรือ
ต้องนั่งรถมา
ได้ยินตดคำเดียวตรงก็ต้องมา ไม่สว่าง
มันไม่สว่าง
เอาไฟสว่างให้หน่อยดิ
โอ้ หิวป่ะเนี่ยมีอะไรกิน
ได้ซื้ออะไรมาไหม
หิวไหม มีไหมล่ะ
มีแต่สลัด
โอเค
ค่ะ
ไม่ถ้าไม่มีอะไปสั่งกับพี่น้ำไง
อ๋อ
แต่ว่าจะถามก่อนไงใครยังมีอยู่
ไป ตรงนี้ไหม เดี๋ยวก่อนเหรอ
แล้วต้องไปอีกรอบนึงกี่โมงอ่ะ
สองทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มกว่า
งั้นเดี๋ยวฝากเขาไป ฝากใครไป
ๆจะไปซื้อเหรอ
เพราะว่าหิวกันเดี๋ยวจะไปซื้อไง
เซเว่นไง อืม
พี่ก็หิวพี่ก็ยังไม่ได้กิน
ก็ข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอ ไบร์ทพี่อ้อนบอกว่าข้าวเหนียวต้องห้าห่อจะหมดได้ไง
โมช่วยกันกิน
อ๋อนึกว่าไป
ช่วยกันกิน
ทีเดียวก็หมดแล้ว
อ้าวพี่แบกกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวอ้วน
โอ้โหพี่เป็ดน่ารักนะมาเล่นให้นะ
ไม่สว่าง
หลวงปอโนกุสิ
ฮะ
ค่อยจ้าง
ได้ดิ
ไปยืมหาทางกิน
หมายถึงใบไม่ได้
ไปมาแล้ว
แต่แบตได้
ไว้อะฟรี
ชีวิต
ไว้จ่ายเอง
ไม่ไม่ไม่
ไว้จ่ายให้พี่แบบ
พี่เขาจ้าง
อ๋อนึกว่าไว้จ่ายให้พี่แบบ เอ้ยน้อง
ถ้าเขาไม่จ่ายไปก็จ่ายให้
เฮ้ย่
นี
เท่าไหร่20ข้าวจานหมูกระเทียม
สักพัน
ข้าวมื้อหนึง
หมูกระเทียมไข่ดาว
มาได้ไงเนี่ย
พรุ่งนี้น้องสอบน้องหากำลังใจ
น้องสอบ
มารถน้องตอบว่ามารถไฟฟ้า
สอบเหรอ
สอบสั้นๆ
midterm เนี่ยเหรอ
ควิดควิด
อ๋อสอบเก็บคะแนนในห้อง
ก็เลยมาหากำลังใจ
โฟนอินเมื่อเช้าสถานีแรกไม่ทันแล้วไง เลยต้องเอาเป็น
ใช่เลื่อนมา
เออก็หาไบร์ทอยู่ไหนเนาะไบร์ทอยู่ไหน
สี่
เฮ้ยแต่พูดเก่งอ่ะ
อ่า
เสียงในโทรศัพท์รอใช่
ครับ เนี่ย
แต่ไม่ยูเรดิโออ่ะ
เออไบร์ทอ่ะ เขาเรียกอะไรนะอุทาน
อุทานอ่ะน่ากลัว
เหมือนไม้คุย
ได้ยิน
ไม่ได้
ตอนแรกอ่ะ
ยูอ่ะยูมันต่อยาก
ที่สงขลา
พูดพูดเดิมๆเบลอไปหมด
ใช่
ทำไมของพี่